ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนคุณได้หรือเปล่าครับเกเรซิน นายเองก็ต้องตามหาวันพีชนายเองก็เป็นได้นะ บุรุษใจเกเรนะ <laughs> ผมจะเป็นได้จริงเลยครับเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ออกไปตามหามันซะ ทุกสิ่งฉันได้ทิ้งไว้ที่นั่นหมดแล้ว และนี่คือเรื่องราวก่อนที่จอห์นดี้จะเจอวันพีซและได้เป็นสุดยอดบุรุษใจเกเร MAOKUMA X คิงพีซ24 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เอ้ยสวัสดีพวกใจเกเรทุกท่านกลับกันมาแล้วเราฮะในคิงสังกะสี 24 ชั่วโมง วันนี้จอห์นดี้มันประเทศดาบก่อนเลย มันคือดาบแห่งดวงดาวที่ได้จากการตีเรือมึงก็รู้ว่าจอห์นดี้ไม่มีดวง มัน trade เอาดีกว่าฮะไหนๆก็ trade ได้แล้วซื้อแม่งเลยละกัน ภารกิจหลักๆของเราในวันนี้คือการทำ <laughs> มังกร RGB ฮะกูเห็นแล้วแบบน่าใช้ดี <laughs> ไม่รู้มันทำให้ damage แรงขึ้นหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่ แต่ก่อนอื่นเอาดาบนี้มาก่อนเลย ได้มาแล้วไม่ได้ได้ฟรีนะซื้อมา <laughs> โคตรเท่ เห็นโอกาสออกไม่โคตรน้อยเลย กูรู้อยู่แล้วว่าดวงจอห์นนี่ไม่มีทางได้แน่นอนไหนขอลองใส่ดิ <laughs> ทำไมดาบมันชี้ขึ้นฟ้าอย่างนั้นวะเนี่ยถ้าชี้ลงดินเดี๋ยวหัวแม่ง <laughs> บากหมด ขอลองสักนิดและชีวิตจะแจ่มใสนี่ฮะดาบแห่งดวงดาวที่เขาบอกว่าเท่เหลือเกิน แต่พอกูออกไปปุ๊บฮะมันลุมกระทืบกูทันทีเลย <laughs> ไอ้พวกนี้มันอยากแดกแมลงสาบทอด <laughs> ดูดิมันไล่กระทืบกูแล้วเนี่ยกูจัดดาบแห่งดวงดาวหน่อยละกัน skill จุดจุดบลัดปุ๊ดปาดนะครับดวงดาวเรียบร้อยก็ผมมันตายกูก็ตายเหมือนกัน <laughs> ไล่กันไปนะน้องนะและก็ถึงเวลาที่เราจะ re stat ไปเล่นสายดาบกันสักทีฮะเพราะว่าดาบเนี่ยมันแรงมากๆเลยนะเขาบอกดาบนี้มันโคตรเฟี้ยวไม่เล่นได้ไง มาจัดกันหน่อยละกันคลิปวิดีโอนี้กูอยากให้พวกมึงนับดูนะครับว่ากูตีมังกรไปกี่ตัวนะกว่าจะได้เกล็ดมังกร motherfucker นะครับแต่ก่อนอื่นเลยมาดูรีวิว skill กันก่อนฮะนี่เลยครับผมแทงยับยับแล้วก็จะกลายเป็นดาว damage ขึ้นรัวๆและอีก skill ก็เป็นดาวเหมือนกันนะฮะแต่แรงมากๆ damage เนี่ยร่วมเป็นแสนนะกูบอกเลยกูจะตายเพราะไอ้โครงกระโหลกหน้าโง่นี่แหละกูแทงก่อนละกันแทงยับยับแทงยับยับเรียบร้อยฮะลูกแก้วไม่ drop เอาเป็นว่าง่ายๆ คือดาบเชี่ยนี่มันโคตรแรงเลยท่านผู้ชมนั้นมึงต้องไปหาใช้กันเอาไว้ตีบอสเนี่ยกูบอกเลยว่าโคตรตึงโนหนึ่งอันดับหนึ่งในดวงใจคนตีอยู่นาน8 ปีเหมือนลุงข้างบ้านที่ไม่ออกแม่งสักทีนะครับตอนนี้กูได้มาแล้วลูกแก้วมังกร <laughs> ได้เวลา let's go ไปตีบอสกันดีกว่าด้วยความโง่ของไอ้จอนที่มันไม่เคยมาตีไอ้บอสยุงเป็ดนี้มาตั้งนานแล้วฮะมันหาที่ใส่ orb ไม่เจอ <laughs> เขาใส่ตรงไหนวะพี่ <laughs> ไอ้ลูฟี่มึงบอกกูทีว่าเขาใส่ตรงไหนกูโง่แต่สุดท้ายก็มีผู้ใหญ่ใจดีบอกว่าไอ้โง่นี่มึงมาใส่ตรงนี้เลยเวนอ๋อเห็นแล้วฮะมีแท่นยาวๆขึ้นอยู่ทำไมกูไม่สังเกตวะเนี่ยมันมีแท่นอยู่ตรงนี้นี่หว่าก็มันเปลี่ยนใหม่อะเนาะงงแดกเลย <laughs> สมัยก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้โอเคงั้นเราใส่เลยละกันได้เวลาเสกบอสยุงออกมาแล้วครับผม <laughs> ยุงจากโลกพันปีครับผมนี่ตัวใหญ่เท่านี้ละยุงสมัยก่อนตัวเท่านี้นะท่านผู้ชมดูไว้ ยุงสมัยนี้มันเป็นอีโวร่างใหม่แล้วไงตัวเล็กลง กี่เฮียแล้วมาดูครับผมเนี่ยใช้ดาบกาลเวลานะครับสับยับยับยับมึงดู damage ขึ้นเอาละกันนะไม่แสนก็ไม่รู้จะพูดยังไงดูเลยดูนี่ 70,000แล้วเป็นไงแล้วก็แทงยับยับแทงยับยับนี่ได้ไปเป็นแสน 130,000เป็นไงล่ะโอ้ยโคตรตึงดาบเนี่ยมาหามาใช้กันเด้อกูบอกให้ตีไปตีมาอ้าวเลือดเหลือล้านเดียวแล้วพี่โอ้โคตรเร็วเลยกูก็แทงเหมือนเดิมฮะแทงยับยับแม่งดาบนี้ไม่เล่นสนุกดีเว้ย <laughs> ไม่ต้องมีแล้วมั้งเคียวกูว่าดาบนี้ก็พอแล้ว <laughs> ไม่ได้ดีกว่าต้องเอาด้วยเคียวต้องเอา สับไปเลยสับยับยับนี่เป็นไงยืนเฉยๆฮะมาอยู่ด้านหลังมันก็ได้ฮะมาตอดไงตอด damage นี่200,000แล้วแป๊บเดียวเองป๊อปป๊อปป๊อปเหลือแสนเดียวแล้วโอ้โหโคตรเร็วเลยพี่แทงไปเลยแทงไปเลยโอเคจะตายแล้วมันจะตายแล้วแล้วก็ตัวแรกครับผมไม่ได้อะไรเลยได้มา5 มณียุงตัวที่1ผ่านไปฮะตัวที่2ก็ต้องตามมาครับผมก็เหมือนเดิมฮะสับยับยับมึงดู damage ด้วย230,000อ่ะคิดดูแล้วกันดาบนี่เดี๋ยวมาดูที่กูจะทำ damage combo ไปสูงสุดเนี่ยเท่าไหร่กันเชียวฮะนี่ขนาดมายืนรีเลือดนะเนี่ย damage ยังทำให้กูต่อเนื่องเลยเพราะว่า skill มันเนี่ย auto ยังไงแหละ ความพิเศษของดาบเชียนี่แม่ง <laughs> อลเวงชิบหายเลยส่วนการหายากของมันจริงๆและมาดูกันครับว่าตัวนี้เราจะได้หรือเปล่าสำหรับตัวที่2ฮะกับยุงลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาแล้วก็สับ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 เรียบร้อยครับผมได้มา5 มณีเหมือนเดิมมาที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าฮะดูฮะ damage เป็นแสนแล้วครับตอนนี้ <laughs> รีเลือดกันหน่อยละกันแอบหน่อยแอบหน่อย <laughs> ยุงตัวนี้มันโหดเหลือเกินสำหรับใครอยากจะปั๊มมานีนะฮะแนะนำเลยครับผมตีมังกรเปรตนี่แหละครับปั๊มมานีได้ดีที่สุดเลยเดี๋ยวมาดูที่กูจบที่มานีเท่าไหร่วะมึงว่า <laughs> นี่หวดไปยับนี่ตอนนี้กูมี530มานีนะเดี๋ยวมาดูกูจะจบเท่าไหร่โอเคได้ไปอีก5มานีครับผม <laughs> ตึงคือเรือมาที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครั้งนี้กู drop ลูกแก้วมังกรเป็นของตัวเองอีกรอบหนึ่งมา let's go จัดการยุงลายกันต่อโอ้โหกูว่าน่าจะได้เห็นหน้ากันเบื่อคลิปเนี้ยไอ้ยุงลายตัวเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเห็นแต่หน้าเจ้าทะเลสมัยนี้ต้องเห็นแต่ยุงลายตัวนี้แหละฮะท่านผู้ชมมังกรเป็นอะไรไม่งอย่างกับยุงลายกูละถามจริงมึงเกิดมาจากบ่อไหนวะเนี่ยถึงจอร์ดี้จะสู้แค่ไหนแต่ความเกลือนั้นสู้กับจอร์ดี้เสมอท่านผู้ชมมึงบอกเลย <laughs> แม่งเอ้ยเกลือตลอดไอ้เป็ดนี่เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรไอดีนี่เนี่ยกูถามจริงเหรอ ไอดีนี่มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นกูไม่น่าเล่นไอดีนี้ตั้งแต่แรกเลย <laughs> โอเคจัดไปจวดจวดจวดแทงแทงแทงเรียบร้อยใกล้ตายแล้วฮะป้างเข้าไปได้5มันอีกแล้วตอนนี้น้องในทีมเริ่มทำเวลาได้ดีขึ้นฮะจากตัวที่แล้วเราตีเนี่ย 3-4 นาทีเหลือตัวละนาทีกว่าๆแล้วท่านผู้ชมไอ้พวกนี้มันเริ่มรู้ trick ไงว่ายุงตัวนี้มีจุดอ่อนตรงไหน บอกแล้วความตึงเนี่ยไม่เข้าใครออกใคร จัดการมาเลยแล้วกันนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะท่านผู้ชมพวกมึงนับกันอยู่หรือเปล่าอย่าลืมนับกันด้วยเด้อเพราะว่ามันยังมีอีกหลายตัว <laughs> โอเคจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเลือดไปเหลือ600,000แล้วท่านผู้ชมเนี่ยแป๊บเดียวดูดิเลือดเป็นไหลเป็นสายน้ำอ่ะดูมีมังกรตัวอื่นด้วยเนี่ยเป็นไงทิมจิ้มกูนี่ไล่จิ้มมาเลยไล่แทงไล่แทงโอ้แป๊บเดียวฮะเลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลได้5 มณีตัวต่อไปแบบไม่รีรอฮะมาถึงเลือดก็ใกล้จะหมดอีกเช่นเคยและกูก็ตายเหมือนกัน อยู่กูตายเฉยเลยโอ้โหนานๆทีเนี่ยจอห์นนี่ถึงจะตาย อาจจะโดนลูกหลงจากใครหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะจบแล้วแหละเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันฆ่ากันใกล้ตายแล้วตอนนี้เดี๋ยวมาดูที่ได้อะไรฮะ3 2 1ได้5มานีไม่รีรอเหมือนเดิมมาที่ยุงตัวต่อไปฮะนี่ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฆ่าแม่งเลยละกันนะตอนนี้มีทั้งน้ำแข็งมีทั้งลาวาแม่งมากันหมดเลยผงตรงผลตื่น <laughs> พวกมึงเนี่ยรีบทำกันไปทางไหนวะเนี่ยฮะมึงมีกันหรือยังมากงอังมังกร RGB เนี่ยเว้นบางคนได้กันแล้วก็ไปกันแล้วนะเหลือแต่กูเนี่ยยังไม่เห็นได้อะไรเลยโอ้ได้มาแล้วฮะ5มานีพักจากการตียุงมาตีเจ้าทะเลกันหน่อยแล้วกันเนื่องจากว่ามันเกินแล้วฮะโอ้นี่กูตีเป็นชั่วโมงแล้ววะเนี่ยเกินแล้ว <laughs> และพวกนี้มันไม่แอร์ไลน์กูด้วยและกูพาดาบฟันวิญญาณนะไม่ใช่ดาบดวงดาวมานี่จวดจวดจวดไหนลองดูดิมันจะโกงหรือเปล่าวะตีเจ้าทะเลดาบเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรโกงเฮ้ย damage โอ้ยดู damage ไหลดู damage ไหลรัวแต่มันเหมือนจะไล่ฆ่ากูนะผู้ชมมันเหมือนจะกระทืบกูแล้ว มันกระทืบกูแล้วนะผู้ชมเฮ้ยใจเย็นหนูมึงไอไลน์กูสิแต่แน่นอนไอ้พวกนี้ฮะมันไม่ฟังเปลี่ยนอะไรหรอกครับผมมันไล่จะฆ่ากูอย่างเดียวเพราะมันเห็นว่ากูมีดาบอันศักดิ์สิทธิ์ยังไงล่ะนี่กูขนาดกูไล่ไอไลน์ไปแล้วนะเนี่ยมันก็ไล่กระทืบกูอยู่ดีเฮ้ยพี่มึงเกินไปหรือเปล่าไอไลน์กูสินี่กูพิมพ์แล้วเนี่ยกูโดนบุรามาสาแทงฮะตาย ถึงดาบมันจะแสงจ้าแต่แว่นออกตัสที่ออกแบบมาสำหรับชาวเกมเมอร์ Roblox ที่จะช่วยป้องกันแสงสีฟ้าจากจอคอมพิวเตอร์และมือถือของท่านแถมยังทนทานขนาด10ล้อวิ่งทับยังไม่พังเลยสักนิดสั่งซื้อตอนนี้อย่าลืมใส่โค้ดMAOKUMAจะได้ส่วนลด100 บาทกันด้วยนะจ๊ะไหนๆมึงฆ่ากูงั้นกูก็ไม่โจมตีละกันขี่รถชมวิววนไปดูละกันฮะเหมือนมาทัศนศึกษาสวนสัตว์ <laughs> ดูโอ้ยนี่เลยครับเจ้าทะเลว้าวสุดยอดเลยตัวใหญ่ขนาดนี้เลยครับพี่ผมจะถ่ายรูปไปให้พ่อแม่ดูขี่เรือวนไปวนมาฮะตอนนี้เจ้าทะเลจะตายแล้วครับผมงั้นขอช่วยหน่อยละกันดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ดีกว่าฮะขี่รถชมวิวต่อไป <laughs> หมุนปิ้วปิ้วโอเคตายแล้วครับผมเรียบร้อยไปเอากล่องกันดีกว่ากล่องฟรีไม่ต้องตีเลยว้าวสุดยอดไปเลยครับพี่นั่นไงฮะผลกับการที่แบบมึงฆ่าจอร์ดี้ยังไงล่ะและกล่องที่ออกก็คือ tier 1 <laughs> โอเคเกลือแดกแน่นอนดูจากทรงแล้ว <laughs> เรียบร้อยกลับมาที่ภารกิจหลักของเราคือการตียุงเหมือนเดิมครับผม กลายเป็นแบบนักล่า mosquito แล้วตอนนี้กู <laughs> นักพ่นยุงในตำนานนะทำให้โลกนี้สดใสเหลือเกินกูเลยยังเพลียกูจะเอามากด RGB เวนเฮ้ยรีบออกได้ไหมเนี่ยฮะกูจะฆ่ามึงหรือตายได้โง่นะฮะ damage ตอนนี้เหลือ 30,000เนี่ยแทงไปเลยละกันตายเรียบร้อยอ้าวได้ค่าหัวมาแทนตัวต่อไปเลยพ่อหนุ่มมาดูกันเด้ตัวนี้เราจะได้เลยหรือเปล่าฮะตอนนี้บอกเลยว่าใกล้จะได้กันแล้วท่านผู้ชม ใกล้กันเหี้ยแม่ง เฮ้ยแม่งเอาละเวงชิบหายตีมึงแต่ละทีเนี่ยโอเคห้ามานี่นรกขุมนี้ยังคงวนเวียนต่อไปฮะ <laughs> ไม่จบไม่สิ้นกูบอกเลยชีวิตนี้จนกว่ากูจะได้กูจะไม่ย่อท้อฆ่าแม่งเลยป้างห้ามณีจัดมาตัวนี้แล้วผมก็มีลูกแก้วมังกรครอบครองอยู่อีกหนึ่งอันครับผมตีเสร็จแล้วเราเสกต่อได้เลยครับผมไม่ต้องพักต้องผ่อนกันแล้วชีวิต <laughs> เลือดมึงมีแค่ไหนก็ตีเท่านั้นโอเคได้5มณีรอเป็ดอะไรครับผมลุยกันต่อฮะ <laughs> เสกต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะไป let's go มาใส่ไปเลยปุ๊บปั๊บสปาร์ตปีดปูดเรียบร้อยฮะ <laughs> ตีกันต่อ <laughs> นี่กูตีมากี่ตัวแล้วท่านผู้ชมคอมเมนต์กันด้วยนะอย่าลืม มาดูกันดิตัวนี้ที่กูเสกเองมันจะได้เลยหรือเปล่าฮะเลือดเหลือโอ้แป๊บเดียวครับผมไหลเป็นน้ำเลย <laughs> ไม่โคตรเยอะเลยและก็เรียบร้อยครับผมตายฮะได้มา5มณีเหมือนเดิมตัวนี้สั้นๆง่ายๆครับผม5มณีนั่นแหละฮะท่านผู้ชมตัวต่อไปครับตัวต่อไปกันเลยดีกว่านี่กูตัวต่อไปกี่รอบเลยครับเนี่ยชีวิต <laughs> โอเคตัวนี้ขอเลยครับพี่มันต้องมาแล้วแหละชีวิต ปั๊ม5มณีชีวิตผมพัวพันอยู่กับคำว่า5มณีอยู่8ล้านรอบแล้วท่านผู้ชม ผมเริ่มท้อกับชีวิตแล้ว นั่นไง5มณีอีกแล้วและแล้วสิ่งที่ผมรอคอยมายาวนานที่สุดก็น่าจะถึงแล้วท่านผู้ชมครับ spoil เลยละกันตัวนี้แหละคือยุงตัวสุดท้ายที่ผมจะตีนะครับเพราะว่าเราจะ drop เลยฮะเกตยุงเอ้ยไม่ใช่เกตมังกรได้แล้ว We are the champion มาเฟล กี่ตัววะทุกคนนับให้กูด้วยคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนะว่ากูตีไปกี่ตัว <laughs> แม่งโคตรเยอะเลยแล้วก็ใครที่ได้แล้วมังกร RGB บอกกูทีว่าพวกมึงตีกี่ตัวมันต้องมีคนมาขิงแน่เลยว่าพี่ครับผมตีแค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยเส้นทางมันยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับผมเพราะว่าเราได้เกล็ดมังกรเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องใช้ผลมังกรไปสุ่มสีอีกนะท่านผู้ชม <laughs> ต้องไปสุ่มด้วยฮะสุ่มครั้งละ10มณีแล้วตอนนี้กูมีมณีอยู่628โอเคสุ่มครั้งแรกฮะกูได้สีอะไรวะเนี่ยโอ้โหอย่างกับมังกรหยก <laughs> มึงอยู่หนังจีนหรือเปล่าวะเนี่ยชิบหายโอเคสุ่มต่อไปเขาบอกว่าถ้าสุ่มติดเนี่ยตัวเราจะมีออร่าแปลกๆขึ้นมานะท่านผู้ชมนะโอเคหมดยับเลยตอนนี้ <laughs> ไปครับผมรัวๆเลยละกันยิงกันไป10มณีว้าวอยู่นั่นแหละมึงว้าวอะไรนักหนากูอยากได้ RGB เฮ้ยสีแบบสายลุงอ่ะมังกรสายลุงอ่ะพี่เฮ้ยเกลือเกินไปหรือเปล่ายายกูเกลือไอ้มังกรกิ้งกือยุงลายมาแล้วทีนึงกูต้องมาเกลือกับมึงอีกทีนึงเหรอเกมนี้มันอะไรกันเนี่ยฮะโลกเกลือกำเริบหรือไงโอ้ยดูได้สีขาวมามึงเอาไปบูชาหรือไงนี่มังกรเทาเลยไงวะเนี่ย <laughs> กูจะบ้าแล้วดูตัวข้างๆกูเป็น RGB แล้วน่ะโอเคสุ่มไปอ่ะอันนี้ต้องมาแน่ๆอันนี้ต้องใช่แน่ๆโอ้โหยังอีกฮะยังไม่ใช่อีกเฮ้ยพี่อันนี้แหละนั่นไงโอ้ได้แล้วว้าว เรียบร้อยเลยจ้าเอ้ยไม่ค่อยเกลือนะเนี่ย ได้ไปแล้วครับผมมังกรสายลุงว้าวความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่มณีนะท่านผู้ชมได้มาแล้วโอ้ยแล้วมีหลายคนเลยนะที่มีมังกรสายลุงในเซิร์ฟนี้ไปใช้ได้ดิพวกเองเนี่ยดวงดีเหมือนกันนี่ว่าแต่กูกว่าจะได้แม่งเอ้ยล่อไป 4-5 ชั่วโมงตอบแทนน้องๆในเซิร์ฟนะครับที่มาช่วยผมในการ <laughs> หาเกล็ดมังกรกิ้งกือทอดตัวนี้ด้วยการเสกเรือให้พวกเขาหน่อยละกันเผื่อพวกเขาจะได้ของดีรวมถึงกูด้วย คิดว่ากูจะหวังอีกเหรอวะแต่มังกรตัวนี้มันก็เท่เหมือนกันนี่หว่า RGB หล่อเท่จริงๆเลย แต่ก่อนเป็นของแอดมินนะแต่ตอนนี้มันสุ่มได้แล้วทุกคนก็อย่าลืมไปหาทำกันกูเชื่อพวกมึงเนี่ยได้เร็วกว่ากูเยอะนะฮะ <laughs> พวกมึงอาจจะตัวเดียวได้เลยก็ได้ไงแล้วก็สุ่มครั้งเดียวได้เลยก็ได้ไงพวกมึงมันดวงดีไงคนดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมากับช่องนี้ด้วยโอเคฮะตอนนี้ได้เวลาดำน้ำหาปะการังกันแล้วครับผม <laughs> ไปเลยโอเคเจอแล้วก็ผมกล่องแรกมาดูที่เปิดมาได้อะไรขอของเฟี้ยวๆหน่อยครับพี่นะเอาไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> โคตรเกลือเลยพี่มากล่องที่2ต่อเลยละกันรออะไรอ่ะ จัดไปเปิดโอ้โหเงินล้วนๆมันมีกล่องไหนบ้างหรือเปล่าวะมันมีกี่หมด <laughs> กี่กล่องวะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย3กล่องใช่ไหมโอเคอีกกล่องหนึ่งตรงนี้ <laughs> มันต้องได้ของดีบ้างดิเฮ้ย เกลืออะไรกันนั่นเปิดมา ป้าบเงินนะโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยคลิปหน้าๆได้เวลาผลตื่นทั้ง2ผลกันแล้วนะจ๊ะเฮ้อรอติดกดติดตามกันรอได้เลยนะจ๊ะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป